ยาดมมีอันตรายหรือไม่ ในปัจจุบันยาดมซึ่งใช้บรรเทาอาการหวัดคัดจมูก หน้ามืดตาลาย วิงเวียนศีรษะ กำลังเป็นที่นิยมในท้องตลาด โดยผู้ใช้ส่วนใหญ่เป็นผู้ที่มีอายุอานามเลยวัยกลางคนขึ้นไป อย่างไรก็ตาม ยาดมสมัยใหม่มีการปรับปรุงเพื่อให้มีความทันสมัยเป็นที่เตะตาของกลุ่มวัยรุ่นมากขึ้นจึงได้รับการออกแบบให้มีความทันสมัยขนาดกระทัดรัดเหมาะมือ ผลิตภัณฑ์รูปแบบนี้สร้างสรรค์เพื่อคนยุคใหม่วัยทำงาน เนื่องจากคนยุคใหม่มักมีกิจกรรมและการผ่อนคลายหลังการทำงานในเวลาที่ค่อนข้างจำกัด จึงมักผ่อนคลายด้วยกลิ่นบำบัด ยาดมจึงเป็นหนึ่งทางเลือกที่นำเสนอ นอกจากนี้ผู้ที่ต้องการอดบุหรี่ก็นิยมที่จะหันมาใช้ยาดมทดแทนการสูบบุหรี่ทำให้เกิดคำถามว่ายาดมมีอันตรายหรือไม่ ผลิตภัณฑ์ยาดมส่วนใหญ่ประกอบด้วยเมนทอล การบูร พิมเสน น้ำมันหอมระเหย และอื่นๆ เช่น น้ำมันสะระแหน่ น้ำมันเขียว น้ำมันกานพลู หรือน้ำมันยูคาลิปตัส และยังมีน้ำมันระเหยยากช่วยในการละลาย เช่น น้ำมันงา น้ำมันแร่ หรืออาจมีสารสกัดจากสมุนไพรบ้างองค์ประกอบหลักของเมนทอลหรือที่เรียกว่าเกล็ดสะระแหน่ การบูรและพิมเสนรวมถึงน้ำมันหอมระเหยเหล่านี้จะทำให้เกิดความรู้สึกเย็นซ่าในโพรงจมูก รู้สึกสดชื่นตื่นตัวได้บ้าง แต่การสูดดมสารเหล่านี้บ่อยๆอาจทำให้เยื่อเมือกบุทางเดินจมูกที่สัมผัสกับกลิ่นที่เข้มข้นเกิดการระคายเคืองได้ เมนทอลหรือเกล็ดสะระแหน่ มีลักษณะเป็นผลึกสีขาว มีกลิ่นหอมเย็น มีอยู่ในน้ำมันหอมระเหยที่ได้จากใบมิ้นท์หรือที่เรียกว่าใบสะระแหน่ฝรั่ง มีประโยชน์ในการขับลม มักใช้แต่งกลิ่นและลดยา เช่น ยาเคลือบกระเพาะอาหาร มีฤทธิ์เป็นยาชา เฉพาะ ที่อย่างอ่อนๆนะคะ ลดการบวมของหลอดเลือดที่จมูก และลดอาการปวด สารนี้เมื่อสัมผัสกับผิวหนังจะทำให้รู้สึกเย็น แต่ในความเข้มข้นสูง และใช้ติดต่อกัน สารนี้อาจทำให้เกิดการระคายเคืองบริเวณทางเดินหายใจ เมื่อสูดดมและอาจทำให้เกิดปอดอักเสบได้ค่ะ การบูรมีลักษณะเป็นเกล็ดมันวาว สีขาว มีกลิ่นหอมเย็นฉุน เดิมสกัดจากต้นการบูรแต่ปัจจุบันเป็นสารสังเคราะห์ เนื่องจากทำได้ง่ายนะคะ <laughs> โทษค่ะ ราคาถูกกว่าสกัดจากพืช การบูรนะคะถูกดูดซึมทางผิวหนังได้ดีและรู้สึกเย็นเมื่อสัมผัสกับผิวหนังเช่นเดียวกับเมนทอล มีฤทธิ์เป็นยาชาและต้านจุลินทรีย์ได้อย่างอ่อนๆ ใช้ทาเฉพาะที่ แก้เคล็ดบวม ขัดยอกแผลง แก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อย และโรคผิวหนัง นอกจากนี้ยังมีฤทธิ์กระตุ้นระบบประสาทส่วนกลาง อาจเกิดอันตรายจากการสูดดม เนื่องจากระคายเคืองทางเดินหายใจ เคยมีรายงานนะคะ การชักในเด็กทารกเมื่อกินโดยบังเอิญ มีการนำการบูรมาใส่ในรถยนต์เพื่อปรับอากาศ ทำให้หอมสดชื่น พบว่าการบูรเป็นสารระเหิดได้ เมื่อใส่ในรถยนต์ที่เปิดเครื่องปรับอากาศตลอดเวลา การบูรจะระเหิดนะคะ ไปเกาะที่ช่องแอร์ และหากจอดรถยนต์ทิ้งไว้ในที่อากาศร้อนเกิดอัตราการระเหิดก็จะเร็วขึ้นได้ ทำให้รู้สึกว่าการบูรลดจำนวนลง หากมีการใส่การบูรเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่ได้เปิดประตูนะคะ หรือหน้าต่างทิ้งไว้ให้ระเหิดออกมาด้านนอก ความเข้มข้นของกลิ่นการบูรเพิ่มขึ้น จะทำให้เป็นอันตรายต่อสุขภาพ โดยเฉพาะปอดและตับได้ค่ะ พิมเสนมีลักษณะเป็นเกล็ดเล็กๆ แบนๆ สีขาวขุ่นหรือแดงเรื่อๆ กลิ่นหอมเย็น พิมเสนบริสุทธิ์รูปร่างเป็นหกเหลี่ยม ได้จากการนำการบูรมาหุงกับยาอื่นๆ แต่ปัจจุบันได้จากสารสังเคราะห์ ซึ่งจะมีรสเผ็ดกัดลิ้น ถ้าเป็นของแท้จากธรรมชาติจะไม่กัดลิ้น แต่จะทำให้เย็นปากคอ ประโยชน์ของยาใช้สูดดมแก้ลมวิงเวียน ทาภายนอกแก้เคล็ดขัดยอก แต่อาจเป็นอันตรายนะคะ หากสูดดมเนื่องจากสารนี้ทำให้เกิดอาการระคายเคืองบริเวณทางเดินหายใจ นอกจากนี้สารนี้ยังมีฤทธิ์กระตุ้นและสงบนะคะ ระบบประสาทส่วนกลางได้ค่ะ ยาดมที่ประกอบด้วยสารหลัก3ตัวนี้เมื่อสูดดมจะทำให้โล่งจมูก และทำให้เกิดความรู้สึกเย็นซ่าสดชื่นตื่นตัว มีประโยชน์ในขณะที่เป็นลมนะคะ วิงเวียนหรือคัดจมูก แต่การใช้ยาดมที่ถูกต้องควรสูดดมใกล้ๆแต่ไม่สัมผัสโดยตรง ไม่ควรให้หลอดยาเข้าไปค้างไว้ในรูจมูกนะคะ เพราะสารทุกตัวอาจทำให้ระคายเคืองเมื่อสัมผัส ควรหลีกเลี่ยงการใช้หลอดยาดมที่สัมผัสกับจมูกผู้อื่นแล้วนะคะ เพราะอาจทำให้ติดเชื้อได้ อันหนึ่ง ยาดมมีฤทธิ์เพียงลดอาการเพียงชั่วคราวเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นมากควรรีบไปพบแพทย์ค่ะ ยาดมที่เป็นลักษณะยาน้ำหรือว่ายาขี้ผึ้งให้ป้ายสำลีหรือผ้าเช็ดหน้าหรือทาบางๆที่หน้าอกแล้วสูดไอระเหย หรืออาจทาด้านนอกของจมูก แต่ต้องใช้ยาในปริมาณน้อยๆก่อนนะคะ และหากมีโรคของโพรงจมูกอยู่ เช่น โพรงจมูกอักเสบจากการแพ้ ติดเชื้อในโพรงจมูกหรือไซนัสอักเสบ ควรหลีกเลี่ยงการใช้ เนื่องจากอาการแพ้ซึ่งอาจมีเยื่อบุโพรงจมูกเสียหายอยู่แล้ว หากสูดยาดมที่มีความเข้มข้นมากๆ อาจระคายเคืองมากขึ้น อันหนึ่ง ยาดม นี้นะคะ ยาสูดดมนี้อาจเกิดอันตรายกับเด็ก ดังนั้นควรเก็บรักษาไว้ให้ห่างมือเด็กค่ะ สำหรับยาหม่องน้ำซึ่งมีข้อบ่งใช้คือทาแก้อาการปวดเมื่อยมีตัวยาหลักคือ เมทิลซาลิไซเลตนะคะ นอกเหนือจากเมนทอลการบูรพิมเสนไม่ควรนำมาใช้สูดดม เพราะจะทำให้เกิดอาการระคายเคืองบริเวณทางเดินหายใจได้ค่ะ ยาดมยังอาจทำให้เกิดการเสพติดได้เนื่องจากสารเคมีที่ใช้ผลิตบางชนิดเช่นเมนทอลและการบูรซึ่งเป็นสารมีผลต่อระบบประสาทจึงทำให้เกิดการเสพติดได้ แต่การติดยาดมนั้นจะเป็นรูปแบบที่ใช้จนติดเป็นนิสัยคล้ายคลึงกับการที่เราชอบหมุนปากกาแล้วกอดหมอนข้างในเวลานอน โดยสังเกตว่าหากวันไหนที่เราลืมเอายาดมออกจากบ้านมาด้วยนะคะ ไม่ได้ดมยาตลอดทั้งวันอย่างมาก เราจะรู้สึกว่าอยากสูดยาดมบ้าง แต่เมื่อทำงานนะคะ หรือเรียนในระหว่างวันเราก็ละเลยความคิดนั้นไปได้ค่ะ จะเห็นได้ว่ายาดมเป็นยาสามัญนะคะ ประจำบ้านที่มีประโยชน์ หากรู้จักใช้อย่างถูกวิธีระมัดระวัง และไม่สูดดมต่อเนื่องเป็นเวลานาน เมื่อมีอาการผิดปกตินะคะ ควรเลิกใช้ทันทีค่ะ และก็รีบปรึกษาแพทย์ การมีไว้สำหรับคนที่จำเป็นใช้ก็เป็นการป้องกันโรคบางอย่างได้ ทำให้สุขภาพดีโดยไม่ต้องพึ่งยาได้นะคะ ทุกวันนี้พี่เล็กจะทำคลิปนะคะ ลง YouTube ทุกวันค่ะ ไม่เว้นวันนะคะ วันละ 3 คลิปค่ะ คลิปแรกจะลงตอนช่วงเช้านะคะ 9:30 น.ค่ะ คลิปที่ 2 จะลงตอนบ่ายๆนะคะ ประมาณบ่าย 3:15 ค่ะ 15:15 น.ค่ะ คลิปที่ 3 จะลงตอนหัวค่ำนะคะ เกือบๆ 2 ทุ่มค่ะ 19:45 45 นาทีค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์สามารถนำไปแชร์หรือว่าแบ่งปันให้เพื่อนๆและก็คนที่คุณรักได้นะคะ เป็นกำลังใจให้พี่เล็กในการทำคลิปดีๆได้ทุกวันด้วยการกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยค่ะ ติดต่อพี่เล็กได้ 4 ช่องทางนะคะ พี่เล็กได้ให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook Instagram IG Twitter หรือเข้ามาคุยกันใน LINE ได้ค่ะ พี่เล็กจะเป็น LINE แอดนะคะ มีแอดด้วยค่ะ @sp888 นะคะ หรือสแกน QR code นะคะ พี่เล็กให้ไว้นะคะ มุมขวามือด้านล่างนะคะ สแกน QR code นะคะ แล้วเข้ามาคุยเข้ามาสอบถามข้อมูลต่างๆได้ค่ะ หรือจะเข้ามาส่งสติกเกอร์แล้วก็เข้ามาคุยอะไรกันได้นะคะ พี่เล็กเห็นก็จะรีบเข้ามาคุยแล้วมาตอบคำถามทันทีเลยค่ะ หรือจะฝากไว้ที่ใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะคะ จะถามข้อมูลต่างๆ อะไรก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ พี่เล็กเห็นก็จะรีบเข้ามาตอบทันทีเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ มีคำถามก็ฝากไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ หรือเข้ามาที่ LINE แอดของพี่เล็กนะคะ อยู่ด้านนี้ค่ะ @sp888 นะคะ หรือไม่ก็เข้ามา QR code ของพี่เล็กนะคะ เอาสแกนได้เลยสำหรับคลิปนี้โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ